คุณเตรียมเอาปากกามาจดได้เลย ผมจะพาคุณนั่ง time machine ย้อนอดีตชาติ ไปรุ่นทวดกันเลยทีเดียว ช่วงเวลานี้อย่าแม้แต่คิดที่จะกระพริบตา เพราะคุณจะได้เห็นสิ่งที่เกิดก่อนคุณ ทั้งเฟอร์นิเจอร์เก่า หนังสือเก่า และอาหารสูตรโบราณที่หาทานไม่ได้ง่ายๆ ถ้าคุณพร้อมแล้วไปดูกันเลย
ครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เก่ง เฮง เจริญแล้วครับ ซึ่งที่นี่นะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำตำลึงที่หาทานยากมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
ร้านเก่ง เฮง เจริญ เป็นร้านอาหารสไตล์โบราณ พูดอีกก็ถูกอีก โบราณจริง ๆ และเดิมเขาเป็นโรงไม้เก่า รับซื้อขายไม้เก่า พวกไม้สักเฟอร์นิเจอร์เก่าๆ
ขายหรือเปล่าไม่รู้นะ ต้องไปถามเขาดู
เฮ้ยอย่าเพิ่งขัดดิ ร้านเนี่ยจึงออกแนวโบราณโบราณนะ แล้วก็คลาสสิกมากๆเลย อาหารเนี่ยก็เป็นสไตล์จานเดียว กินง่ายสุดๆ แถมยังอร่อยอร่อยอีกด้วย
อันนี้อร่อยจริงฮะไม่เถียง
นะครับ ที่นี่นะครับเป็นรุ่นแบบปู่ย่าตาทวดจริงๆนะบอกได้เลยว่าเป็นแบบสมัยที่แบบโอ้โห ของแต่ละอย่างนี่คือแบบเหมือนพิพิธภัณฑ์ museum เลยนะถ้าใครอยากมาดูก็สามารถมาดูกันได้นะครับ
สวยจังเลยวะ
เออสวยจริงสวยจริง นี่คือการสาวเส้นใส่ตะกร้อของพี่เขา
เห็นแค่นี้ก็น่ากินแล้วว่ะ
พอใส่เสร็จและเตรียมตัวเตรียมใจเอาไปลวกได้เลย ปรับอุณหภูมิให้พอเหมาะ และเตรียมตัวเตรียมใจลงใส่จานเรียบร้อย แค่นี้ก็เบ็ดเสร็จ แต่ยังไม่หมด
ยังใส่ตับใส่หมูเฮ้ยนี่มันจะเยอะไปแล้วนะ
แค่นี้ก็ราดน้ำซุปได้เลย
น้ำซุปนี่บอกไม่ได้นะว่าทำจากอะไร มันคือสูตรลับของร้านเขา
แค่นี้ก็เสร็จ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ อาหารก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็4คนก็4ถ้วย ก็ราคาก็ตกอยู่แค่30 บาทเองนะ มาเดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันดีกว่า อร่อยอร่อย โอเคครับ ตอนนี้ก็มาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับไข่ดาวแล้ว มาเดี๋ยวเรามาเจาะกัน โอ้ย ถ้าอร่อยนี่ก็คือแบบเป็น the best เลยนะ เพราะว่าที่ท่องเที่ยวแล้วก็พวกอะไรพวกนี้คือของเขาคือสวยอยู่แล้ว เป็นแนวโบราณอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นข้าวหมูผัดพริกแกงนะครับผมนะ ก็จานละ 40 บาท รวมไข่ดาวก็เป็น 50 พิเศษ โอเคมา เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดีกว่า เอาแต่หมูก่อนนะ นี่ อือหือ กลับเข้ามาอยู่ในเมนูเส้นอีกรอบนึงนะฮะ ก็ผมจะบอกว่า 30 บาทนี่ถือว่าคุ้มไหมก็มาดูกันนะฮะ มีเกี๊ยว นะครับ มีหมูนี่หมูชิ้นใหญ่อยู่เหมือนกันนะ นี่ แล้วก็มีเส้นเยอะ ไม่ก็ถือว่าเยอะอยู่ ในราคา 30 บาท มีตับ2ด้วยนะฮะ นี่ ตับ2นี่ มา คำโตๆเลย คำโตๆฮะ มา
ขนมเนี่ยมันเป็นขนมไทยโบราณนะมันจะมีลอดช่องเผือกน้ำกะทิอันเนี้ยอร่อยมากๆเลยคุณยายชอบมากเลยนะลูกอันเนี้ยค่ะ อืมอืมอร่อย
ถ้าใครผ่านมาแถวสะพานพระนั่งเกล้าขาเข้ากรุงเทพก็อย่าลืมแวะมาร้านเก่ง เฮง เจริญ ของดีต้องบอกต่อ ร้านเขาอยู่ต้นสะพานเก่านะ จะขึ้นสะพานเลยล่ะ และมาก่อน4 โมงเย็นด้วยนะ และอย่าคิดจะมาวันจันทร์ล่ะไม่งั้นคุณจะเห็นสิ่งหลอนๆ
เป็นบ้างครับสำหรับทริปนี้ครับบอกได้เลยว่าคนโบราณนี่ต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอนฮะหรืออาจจะเป็นคนรุ่นใหม่ครับแต่อยากเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องโบราณนะครับ ก็อย่าลืม
อะไรนะคะ เก้าอี้โบราณเหรอคะ
กดติดตามด้วยนะครับ